ที่ยืนอยู่นี้คือบนเนินที่จะปลูกศาลาพักร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้บนเนินนะครับ แล้วก็นี่คืออันนาอันแรกของเรานะครับ ซึ่งทำเป็นอันไว้พร้อมทำการเกษตรนะครับ แล้วก็อันนี้คือคันกั้นนะครับ ซึ่งทำเขาไว้2 เมตรนะครับ เป็นคันนาทองคำนะครับ นี่นะครับ ซึ่งฝั่งทางประตูเข้าก็จะเป็น1อันนะครับ ส่วนทางอันต่อมาอันกลางคือด้านต้นตาลนะครับ ด้านหลังตรงคลองปากกบาทนะครับ คือด้านหลังก็จะเป็นปลูกต้นไม้ป่าทึบ ส่วนด้านในก็จะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ แต่ทำไว้กว้างนะครับ นี่นะครับฝนตกมาน้ำขังเยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือยืนอยู่ทางฝั่งคลองปากกบาทนะครับ